การใช้ชีวิตของเราทุกคนเนี่ยอยู่บนหลักเกณฑ์ของเหตุผลและความจริง สี่อย่างที่อาจารย์จะสอนเสมอและให้พวกเราเนี่ยจดจำให้ได้ ถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตโลกปัจจุบันแล้วมันขัดแย้งกับหลักสี่ประการนี้ เราอย่าเพิ่งไปเชื่ออย่าเพิ่งไปปฏิบัติตามหรืออย่าเพิ่งไปทำตามเพราะอะไรเพราะมันจะเดินไปสู่ความเห็นผิดของชีวิตเราได้ หนึ่งกรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยในชีวิตของเราทั้งหมดเนี่ยมีคนดลบันดาลให้มันเกิดขึ้นได้ สองกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราทั้งหมดเนี่ยตัวเราเองเป็นผู้ดลบันดาล สามกรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราเนี่ย มันเกิดขึ้นจากทั้งตนเองและเกิดขึ้นจากทั้งผู้อื่นดลบันดาลสี่กรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นได้เองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย เราจำไว้อะไรก็แล้วแต่ที่ขัดแย้งกับหลักสี่อย่างนี้อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งรับรองอย่าเพิ่งคัดค้านเอาไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นก่อนว่าเข้ากันได้อย่างดีหรือเปล่าอาจารย์จะอธิบายขยายความไปทีละอันอย่างแรก ตัวของกรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยไม่มีใครดลบันดาลได้ คำถามคือในโลกนี้ถ้าใครยังคิดว่ามีใครดลบันดาลอะไรได้อยู่เป็นความเห็นผิดอย่างยิ่งถ้าเราบอกว่าเราสามารถดลบันดาลได้ทุกอย่างมีเทพเทวาดลบันดาลการบนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาการอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จได้เราเข้าใจผิดผิดจากหลักความสอนพระเจ้าถ้าผิดจากหลักคำสอนพระเจ้าก็เรียกว่าผิดสัจจะความจริงเช่นเดียวกันมันผิดหมดไงเพราะอะไรเราคิดว่ามีคนดลบันดาลเทพเทวาบันดาลแต่ความเป็นจริงมีใครบันดาลได้ไหมไม่มีใครบันดาลได้เลยถ้ามีใครดลบันดาลให้ชีวิตเราเป็นไปตามความต้องการของการอ้อนวอนขอร้องได้จริงใครในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ ถ้าเวลาเราจะเกิดความทุกข์วิ่งไปบนบานศาลกล่าวหายทุกข์ถ้าเราจะมีความสุขไปบนบานศาลกล่าวมีความสุขถ้าเราอยากจะแก้ไขปัญหาในชีวิตไปบนบานศาลกล่าวแล้วปัญหามันจบแต่ความเป็นจริงมันจบไหมไม่จบเราลองดูซิมีหนี้มีสินอยู่ติดตัวกันเต็มไปหมดลองไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาให้ปลดหนี้ปลดสินให้หน่อยจะปลดได้ไหม ไม่น่าปลดได้นะไม่งั้นมันจะมีคนเป็นหนี้ในโลกนี้เหรอไม่งั้นพระพุทธเจ้าจะตรัสว่าการเป็นทุกข์เป็นหนี้ในโลกนี้เหรอก็คงไม่ตรัสเช่นนั้นแต่ความเป็นจริงเรากระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น จะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นต้องเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้นเสมอ นี่คือข้อแรกข้อที่สองกรรมหรือสุขทุกข์เนี่ย ตัวเราเองเนี่ยก็ไม่สามารถดลบันดาลได้ หลายคนเนี่ยเข้าใจว่าเฮ้ยชีวิตฉันฉันสามารถดลบันดาลตัวฉันเองได้แต่ความเป็นจริงไม่มีใครดลบันดาลตัวฉันเองได้เราไม่สามารถดลบันดาลตัวเองได้ถ้าดลบันดาลได้จริงแน่จริงก็ขอให้ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาหน้าตาสวยเลยไม่ต้องไปแต่งหน้าลองดูได้ทำได้ไหม ทำไม่ได้ก็ต้องอาศัยเครื่องสำอางในการตกแต่งหน้าตาตัวเองให้มาสวยงามใช่ไหม ลองบันดาลให้ตัวเองไม่ผมงอกดูสิไม่ต้องไปย้อมสีผมให้มันขาวให้มันดำไปอัตโนมัติตลอดตั้งแต่วันเกิดจนวันตายทำได้ไหมไม่ได้ก็ต้องหายาเคมีไปย้อมใช่ไหมอ้าวสุดท้ายไหนบอกว่ามีใครโดนบันดาลตัวเราเองโดนบันดาลได้สุดท้ายบันดาลได้ไหมบันดาลไม่ได้ผมขาวอย่าให้กลับมาดำทำยังไงเดินไปเซเว่นไปซื้อยาย้อมผมเอากลับมาสระผมมาย้อมผมแล้วก็รอให้มันดำดำยังดำแล้วแต่เดี๋ยวมันเสื่อมอีกไหมเดี๋ยวมันก็เดินสู่ความเสื่อมอยู่ดีสุดท้ายมันดำได้เคมีมันล้างออกไปหมดเรื่อยๆทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันจะกลับมาขาวใหม่เหมือนเดิมนะขาวใหม่เหมือนเดิมเอาไหนบอกว่าตัวเองบันดาลได้ทำไมแค่ผมบนหัวกระบาลตัวเองทำไมไม่โดนบันดาลให้มันหายหายขาวล่ะทำไมไม่ทำสุดท้ายแล้วมันเดินตามอะไรมันเดินตามเหตุและปัจจัยของมันเองเราสร้างเหตุแบบไหนผลย่อมได้แบบนั้นไม่สร้างเหตุผลย่อมตามมาไม่ได้ เราบอกว่าเราไม่ชอบกินเผ็ดอ่ะไม่ชอบกินเผ็ดแต่เราดันเอาพริกอ่ะมาปรุงอาหารมันจะเผ็ดนะเผ็ดแน่นอนมีใครบันดาลความเผ็ดนั้นไหมไม่มีแต่เพราะอะไรเราไปเติมพริกเข้าในจานของเราแล้วกินเข้าไปจึงได้รับผลของความแสบเผ็ดนั้นในปากของเรามีใครบันดาลไหมไม่มีตัวเองบันดาลความเผ็ดไหมไม่ใช่แต่อะไรไปสร้างเหตุปัจจัยด้วยการเอาพริกมาใส่จึงได้รับผลของการกระทำในการกินพริกนั้น เข้าใจไหมว่าตัวเราเองบันดาลไม่ได้มันต้องเดินตามเหตุและปัจจัยไม่สร้างเหตุผลตามมาไม่ได้อาจารย์ถามว่าเราเป็นหนี้สินทุกวันนี้มีใครบันดาลไหม ไม่มีนะมึงสรรหาไปหยิบยืมชาวบ้านเขาเองนะจะมาโทษเทพเทวาบันดาลไม่ได้นะทำไมเทพรักคนนั้นมากกว่าทำไมไม่รักฉันเลยไปโยนหนี้สินให้ฉันทำไมทำไมคนนั้นไม่เป็นหนี้เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเกี่ยวกับสันดานมึงล้วนๆเลยนะที่ไปเที่ยวหยิบยืมเงินชาวบ้านมาไม่รู้จักพอรายจ่ายมากกว่ารายรับไม่พอจ่ายมันก็ไปละไปหยิบยืมเงินของคนอื่นมาเป็นของเราสุดท้ายใช้ไหวไหมใช้ไม่ไหวก็เป็นหนี้เป็นสินพลุงพลังการเป็นหนี้จึงเป็นความทุกข์อย่างยิ่งในโลกเพราะอะไรเราต้องการเอาเงินทองเหล่านั้นมาตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองมาตอบสนองต่อความอยากของตัวเองแต่ไม่รู้จักประมาณในการใช้จ่ายไม่รู้จักประมาณในเงินทองของตนจึงทำให้ตัวเองเนี่ยเดือดเนื้อร้อนใจจากการเป็นหนี้เพราะความไม่พอของตนเองนั้นเห็นไหมทุกข์มันเกิดเพราะอะไรเราเป็นผู้สร้างเหตุปัจจัยไม่ใช่ผู้ดลบันดาล ข้อสามกรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยไม่ได้เกิดจากทั้งตนเองก็ไม่ใช่เกิดจากทั้งผู้อื่นด้วยก็ไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งสองฝ่ายเลยเราก็ไม่ใช่เขาร่วมกับเราก็ไม่ใช่หลายคนเนี่ยพยายามปรุงแต่งว่าคนอื่นช่วยดลบันดาลและเราก็ดลบันดาลด้วยส่วนหนึ่งอย่างเช่นเฮ้ยอาจารย์ในโลกเนี่ยเขาไปอ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตากันเราก็ต้องกลับมาทำงานด้วยสร้างเหตุปัจจัยร่วมกันมาถึงจะได้รับผลของการกระทำนั้นเทพเทวาถึงจะดลบันดาลไม่ใช่นอนงอมืองอเท้าอยู่บ้านไม่ใช่ต่อให้เราทำไม่ต้องอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดเราย่อมได้ผลนั้นอยู่แล้ว เรากิน ย่อมอิ่มไหม ย่อมอิ่มนะเรากินน้ำย่อมได้รับผลของน้ำนะนะย่อมได้ เรากินน้ำหวานย่อมได้รับผลของน้ำตาลนะย่อมได้สร้างเหตุปัจจัยใช่ไหมจำเป็นต้องไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาฉันจะกินน้ำโค้กสักขวดหนึ่งขอให้โค้กนี้จงมีรสชาติหวานอร่อยเถิดจำเป็นต้องขอแบบนี้ไหม ไม่จำเป็นต้องขอ เพราะอะไรที่ว่าไม่จำเป็นต้องขอเพราะมันไม่มีใครดลบันดาลอะไรตัวเราเองแค่สร้างเหตุปัจจัยไม่ต้องไปขอสิ่งใดเวลาจะนอนต้องขอเทพเทวาให้หลับไหม ไม่ต้องนะเวลาขายรถนี้ต้องขอเทพเทวาให้ขายได้ไหม เอออาจารย์บอกว่าเริ่มเริ่มต้องขอแล้วล่ะเพราะว่ามันยอดดันออกยากแล้วกันต่อให้ไม่ขอมันได้ไหม มันได้ถ้าเราลงมือทำถ้าเรารู้จักพูดคุยอาจารย์ถามว่าถ้าเราอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาบนบานศาลกล่าวตั้งน้ำแดงเอ่ยผลหมากรากไม้บูชา คำถาม คำถามคือแล้วถ้าเราไม่ทำแต่เราไปสร้างเหตุปัจจัยด้วยการดีลกับลูกค้าพูดจากับเขาดีๆติดตามหลังหลังการขายตลอดเวลาเราคิดว่าเราจะขายได้ต่อไปไหมย่อมขายได้ต่อไปเพราะอะไรมันมีลูกค้าไปบอกปากต่อปากจากการกระทำที่เราทำต่อลูกค้าดี อีพวกเซลล์นี่ตัวดีเลยนะสารพัดสายมูนะกูนี่ด่าประจำเลยพวกเซลล์เนี่ยตัวดีเจ้ากี้เจ้าการอ่ะรถต้องออกกี่นาทีกี่โมงเป็นไงล่ะชอบไหมล่ะแหกหูแหกตามากูอยากจะดูถ้ามีฤกษ์ปล่อยรถตอนตีสี่มึงจะแหกหูแหกตามาปล่อยรถอ๋อมีเหรอโอ้โหมึงก็ปัญญาอ่อนตามลูกค้าเนาะ ปัญญาอ่อนและลูกค้าไม่พอพนักงานปัญญาอ่อนไม่ได้กลัวขายของไม่ได้ไง มันจะพยายามสรรหาทุกวิธีทางเตรียมพวงมาลงพวงมาลัยรองรับลูกค้าอย่างดี สุดท้ายมันออกไปมันขับรถไปมันชนเหมือนเดิมนะมันก็ชนเหมือนเดิมมึงอย่ามาเถียงนะมึงจะมีโชว์รูมไม่เคลมรถเพื่ออะไรถ้าเราไม่ชนถูกหรือเปล่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องตามเหตุตามปัจจัยเจตนา ความประมาทในการขับรถย่อมได้รับอุบัติเหตุอุบัติภัยเป็นเรื่องธรรมดาไม่งั้นมันจะมีจุดเคลมตัวถังรถไปเพื่ออะไรอ่ะก็ยุบแขนงนี้ไปสิใช่ป่ะสุดท้ายแล้วมันจะมีประกันไปเพื่ออะไรรถป้ายแดงออกก็มีประกันพ่วงไปตามกฎหมายถูกไหมถ้างั้นก็ยกเลิกประกันสิถ้ามันทำพิธีกรรมเหล่านี้แล้วมันไม่ต้องไปประสบอุบัติเหตุ ก็ในเมื่อรถทุกคันทั่วประเทศเวลาออกไปถ้ามันสามารถป้องกันภัยได้จริงก็ออกตามฤกษ์ตามยามวางเป็น pattern เนี่ยติดต่อบริษัทอีซูซุตรีเพชรเลยนะวางนโยบายเสนอเข้าไปเลยว่าออกจากโรงโชว์รูมเมื่อไหร่ต้องมีฤกษ์ยังไงดูฤกษ์ยังไงแล้วทั่วประเทศทุกสาขาทำเหมือนกันหมดใครไม่ทำนะปล่อยรถให้มันได้น้อย เอาไหมล่ะไม่ต้องเอามาขายเยอะอย่างเงี้ยเอาไป pattern เดียวกันเลยไงถ้าทำเป็น pattern นี้แล้วแล้วลองดูทุกประเทศทั่วประเทศไทยเนี่ยรถทุกบริษัททุกยี่ห้อจะต้องทำเป็น pattern เดียวกันหมดออกกฎเลยแล้วลองดูซิว่ารถในประเทศมันต้องไม่ชนกันเอาไหมแต่ความเป็นจริงมันจะเป็นอย่างนั้นไหมมันไม่จริงแต่มันเป็นแค่ความเชื่อถ้าทุกรถทุกคันออกดูฤกษ์ดูยามทำ pattern เดียวกันสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำพิธีสายมูมีพระเครื่องเครื่องรางของขลังเอาไปติดรถไว้เหมือนกันหมดทุกคัน มึงคิดว่าจะยังมีอุบัติเหตุไหม คิดว่าจะมีไหม หรือคิดว่าไม่มี มันมีอยู่แล้วอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นจากความประมาทของคนไม่ใช่เครื่องรางของขลังไปทำให้ไอ้รถนั้นรอดปลอดภัยจากอุบัติเหตุอุบัติภัยมึงรอดูปีใหม่ได้เลยว่าจะเกิดอุบัติเหตุขนาดไหนเจ็ดวันอันตรายเนี่ยเนี่ยไม่นานเนี่ยแล้วมึงดูความประมาทจากการขับรถแล้วง่วงเดินทางต่างจังหวัดไกลง่วงนอนแล้วไม่ยอมอะไรไม่ยอมแวะปั๊มนอนดันทุลังขับต่อไปเพราะอยากจะถึงเร็วๆรถชนได้ไหมได้ก็มาหลับในอ่ะเนี่ยเรียกว่าความประมาทความประมาทมันจึงนำไปสู่หนทางแห่งความตาย ดังนั้นการที่เรามาเชื่อฤกษ์ยามหามงามทีแล้วอะไรนะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเครื่องรางของขลังเอาไปติดรถมันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทำอะไรให้คนเนี่ยตั้งอยู่บนความประมาทแทนที่คนเนี่ยจะมีสติสัมปชัญญะสำรวมระวังในการขับรถมันก็จะไปคิดว่าเออกูมีเครื่องรางของขลังทำให้กูเองปลอดภัยแล้วกูขับรถยังไงก็ได้ประมาทนะประมาทบางทีเครื่องรางของขลังเนี่ยก็ตั้งอยู่บนความประมาทนะเพราะเราจะเกิดความชะล่าใจว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถทำให้เราปลอดภัยได้โดยไม่ต้องตั้งสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันขณะหรืออยู่กับกายก็ได้ อย่างที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟัง มีคนมาถามอาจารย์อ่ะ เวลาจะขับรถเนี่ยพระเนี่ยควรจะวางไว้ตรงไหนของรถอย่างเงี้ยจะหันหน้าเข้าหรือหันหน้าออกดีอาจารย์เลยตอบไปว่าพระเนี่ยหันหน้าเข้าหันหน้าออกไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือมึงอ่ะต้องหันหน้าออกเพราะถ้ามึงไม่หันหน้าออกมึงรถชนตาย เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับปัญหาที่พระมันเกี่ยวกับปัญหาที่มึงมึงขับรถไม่ใช่พระขับรถมึงเป็นคนมองทางไม่ใช่พระมองทางต่อให้ไม่มีพระในรถแต่มึงยังมองออกนอกรถได้มึงยังมีสติสัมปชัญญะในการออกขับรถได้ มึงย่อมตั้งอยู่บนความไม่ประมาทการขับขี่นั้นย่อมปลอดภัยเสมอ นี่ไงปัญหามันเกิดจากอะไรจากการที่เราเนี่ยเกิดความกลัวเราจึงไปสรรหาไปแสวงหาไอ้สิ่งเหล่านี้มาเป็นเหตุมาเป็นปัจจัยเพื่อให้เราเนี่ยเกิดความสบายใจ แต่การจะสบายใจต้องแก้อะไรแก้ที่ต้นเหตุความไม่สบายใจคือเรากลัวอะไรเรากลัวตาย แล้วเรากลัวตายเพราะอะไรเรากลัวโดนรถชนตายหรือเรากลัวว่าคนเนี่ยประมาทขับรถมาชนเราเราจึงเกิดความกลัวเข้าจู่โจมจึงหาพระเครื่องเครื่องรางของขลังไปติดรถไว้เพื่อป้องกันภัยสรุปความกลัวมันเกิดจากอะไรเกิดจากความประมาทบนท้องถนนวิธีการคืออะไรในการแก้ไขความกลัวต้องให้ตัวเองตั้งอยู่บนความไม่ประมาท นั่นแหละคือเหตุปัจจัยในการแก้ไขที่ต้นเหตุเพราะใครเป็นคนประมาทคนเป็นคนประมาทดังนั้นเราเป็นคนมะเป็นคนนะวัวควายขอบไปขี่ไม่ผ่านนะดังนั้นเราเป็นคนเราต้องเป็นอะไรต้องเป็นคนที่ขับขี่ปลอดภัยด้วยความตั้งอยู่บนความไม่ประมาทเสมอเวลารู้ว่าตัวเองง่วงเนี่ยต้องรีบจอดหาที่จอดนอนหลับแป๊บหนึ่งห้านาทีสิบนาทีกลับไปออกกลับไปขับรถต่อได้ต้องรีบเร่งตัวเองอย่าตั้งอยู่ความประมาทไม่เป็นไรเรายังมีสติสัมปชัญญะเมาอย่าขับ เพราะอะไรถ้าเมาขับกลับต่างจังหวัดเป็นไงล่ะมันเมาสติมันไม่สมประดีอ่ะเวลาขับรถขับลาเป๋ซ้ายเป๋ขวาจะหลับแหล่ไม่หลับแหล่คนเมาอ่ะมันง่วงนะแล้วมันไปขับลำพังกูมึงไม่เมาอ่ะมึงยังหลับในได้เลยนะภาษาอะไรกับเอาเหล้าเข้าปากจะเหลือหรอมันก็กล่อมประสาทมึงจะให้หลับอยู่ตลอดเวลาเคลิ้มอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายเป็นไงเป๋ออกนอกทางรถชนตายเรียบร้อยไหมเรียบร้อยพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราตั้งสติอยู่กับความไม่ประมาทพิจารณาการรอคอยการตายเสมออาจารย์ฝากเลยนะใครจะเดินทางกลับต่างจังหวัดในที่นู้นนี่ด้วยในออนไลน์ด้วยให้มีสติรอคอยการตายเสมอพิจารณาความตายไว้แหละเรากลับต่างจังหวัดครั้งนี้อาจจะเป็นการกลับต่างจังหวัดครั้งสุดท้ายก็ได้การกลับบ้านครั้งนี้อาจจะเป็นการกลับบ้านเก่าที่ไม่มีวันหวนกลับมาอีกเลยก็ได้นะเพราะอะไรเราอาจจะตายในครั้งนี้ก็ได้ให้มีสติในการรอคอยการตายเสมออย่าคิดว่าการมีสติในการรอคอยตายเนี่ยมันเป็นเรื่องอัปมงคลไม่ใช่แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าการมีสติรอคอยการตายเป็นเรื่องมงคลอย่างยิ่งเพราะอะไรการเอาสติไปตั้งอยู่กับกายหรือรอคอยการตายเราจะไม่กลัวต่อความตายแล้วตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ทำไมถึงบอกว่าตั้งอยู่บนความไม่ประมาทเพราะเราเตรียมตัวตายอ่ะคนเตรียมตัวตายที่ไหนจะตั้งอยู่บนความประมาทวะซื้อโลงศพรอซื้อประกันรอวางแผนพินัยกรรมให้กับลูกหลานรออันนี้มันคนประมาทเหรออันนี้มัน เตรียมพร้อมเมื่อมันตายไปภาระข้างหลังมันจะต้องมานั่งกังวลไหมไม่ต้องกังวลเพราะอะไรมันเคลียร์ทุกอย่างไว้จบหมดแล้วดังนั้นเมื่อเรามีสติในการรอคอยการตายเราเตรียมความตายรอคอยความตายอยู่เป็นประจำทุกเมื่อชั่ววันทุกเวลาทุกขณะจิตเราต้องมาหวาดกลัวหรือต้องระแวงหรือเราต้องมารู้สึกกังวลกังวลกับการใช้ชีวิตของเราไหมไม่ต้องเพราะอะไรเราเตรียมตัวเองดีแล้วจะตายตอนไหนก็ตายได้แต่ถ้าตอนนี้อะไรก็กังวลไปหมดลูกก็กังวลหลานก็กังวลเมียก็กังวลผัวกังวลกังวลไปหมดบ้านรถจะเป็นยังไงมันจะแย่งกันไหมถ้าเรามัวแต่กังวลเรื่องนี้เราจะเดินออกจากความตายในครั้งนี้หรือจะเดินสู่ความตายอย่างมีสติสัมปชัญญะหรือเดินสู่ความตายแบบ รอคอยการตายได้ไหมไม่ได้หมดความกังวลได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรมันมีแต่ความกังวลดังนั้นการมีสติรอคอยการตายเพื่อการเคลียร์ความกังวลออกจากใจเมื่อเวลาถึงคราวตายเราจะกลัวไหมไม่กลัวเพราะอะไรเราเตรียมไว้หมดแล้ว สมมติ เราเนี่ยเตรียมกรงดักหนูแต่เรากลัวหนูนะ แต่เราเตรียมใจแล้วว่าเดี๋ยวหนูเนี่ยมันจะมาทำลายข้าวข้าวของเราแน่เลยเราเลยเตรียมกรงเนี่ยดักมันไว้ แล้วหนูเราก็รู้ว่าเดี๋ยวพอเวลาดักมันเนี่ยหนูมันต้องมาติดกรงแน่นอนเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมสุดท้ายกรงเนี่ยวิ่งเข้ามาติดหนูเนี่ยวิ่งเข้ามาติดกรงที่จับไว้มันติดปึ้งเราได้ยินเสียงแล้วก็เลยเดินมาดูหนูเข้ามาอยู่ในกรงเรียบร้อยแล้วคำถามคือเราต้องกลัวหนูไหม ไม่ต้องกลัวแล้วใช่ไหมเพราะอะไรมันอยู่ขังในกรงแล้ว แต่ถ้ามันไม่อยู่ในกรงมันวิ่งไปวิ่งมาควรแก่การกลัวไหมถ้าเรากลัวหนูควรแก่การกลัวเพราะอะไรมันจะวิ่งไปทางไหนก็ไม่รู้มันจะไปทำลายข้าวของเราตอนไหนก็ไม่รู้แต่ตอนเนี้ยมันถูกขังกรงเรียบร้อยแล้วยังต้องกลัวอยู่ไหมไม่ต้องกลัวเพราะอะไรมันอยู่ในกรงมันวิ่งไปทำอันตรายแก่ใครไม่ได้มันวิ่งออกไปทำอันตรายแก่ข้าวของเราไม่ได้เนี่ยให้จำกัดความกลัวของตัวเองด้วยการมีสติรอคอยมันว่าเดี๋ยวสักพักมันมาถึงแน่ ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะในการรอคอยการตายอย่างนี้อยู่เป็นประจำเราจะมีสติตั้งมั่นความกลัว ความกลัวที่อยู่ในปัจจุบันของเราเนี่ยมันจะเดินออกไม่ได้